ก็เดี๋ยววันนี้อย่างที่ได้เคยเกริ่นเอาไว้นะครับว่าจะมาทำออฟแมว Payon ตอนนี้ผมมีหินออฟแมว Payon สำหรับตีเกราะอยู่ 152นะครับใจเนี่ยคิดเอาไว้ว่าอยากจะทำสัก 300 ชิ้นไม่ใช่ 300 ครั้งนะ
Okay.
300 แผ่นแต่ไม่รู้ว่าของมันจะถึงหรือเปล่าอ่ะของพร้อมแล้วตัวเกราะนะครับผมตอนนี้ผมมีไอตัวหินตี 264 ชิ้นนะฮะตัวเกราะผมเราไม่พูดถึง stat นะตอนนี้เราพูดถึงแค่ตัวเลเวลช่องแรกเป็นเลเวล 7 ช่องที่ 2 เป็นเลเวล 8 ช่องสุดท้ายเป็นเลเวล 9 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 264 ชิ้นเนี่ยผมจะสามารถทำ3ช่องนี้ให้มันขึ้นเป็นเลเวล 10 หรือว่าขึ้นมากกว่าของเดิมเนี่ยได้สักกี่อัน เริ่มจากช่องแรกที่เป็นเลเวล 7 ก่อนแล้วกันครับ ครั้งที่ 3 ยังไม่ขึ้นนะฮะอ่ะมาตีอันนี้ดูบ้าง โอเค ครั้งที่ 4 ขึ้นเป็นเลเวล 9 ให้ ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 โอ้ช่องแรกยังไม่ได้เลยครับ ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 โอ้ได้ตรง stat แล้ว ช่องสุดท้ายได้ตรง stat นะครับ ครั้งที่ 9 โอ้โห เหมือนแววจะสดใสแฮะวันนี้ แต่ช่องแรกมันยังแบบไม่ขยับให้ผมเลยอะยากที่ช่องแรกแล้ว ครั้งที่ 10 โอ้ช่องแรกไม่ขยับเลยครับ ครั้งที่ 12 13 4 15 โอ้โห ช่องแรกไม่ขยับจริงๆฮะ ครั้งที่ 12 13 4 15 โอ้โห ช่องแรกไม่ขยับจริงๆฮะ
16 17 18 19 20 20
เอ็ดโอ้ไม่ขยับเลยครับ อย่างหยุดนิ่งเลย อันนี้ยากจัดๆอ๋อ อยากจะบ้ากว่าจะขึ้นให้แต่ละอัน กว่าจะขึ้นให้แต่ละช่องลำบากลำบนเหลือเกิน จะยากไปไหนผมถาม ไม่เข้าใจทำไมลำบากลำบนขนาดนี้ นี่จริงๆที่เปลี่ยนนี่คือแบบเลเวลเดิมนะฮะ ไม่ใช่ขึ้นเป็นเลเวลใหม่นะ เปลี่ยนแค่ค่า stat มันเฉยๆ โอ้โห โหดมากทุกคน100 กว่าชิ้นเข้าไปแล้ว ได้อะไรอยู่ไม่เท่าไหร่เอง โอ้โห นี่เปลี่ยนแค่ค่า stat นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองช่องนี้ดูบ้าง จะขึ้นเป็นเลเวล 8 ให้ไหม
Okay.
โห ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นเลย2ช่องนี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้ไม่ขึ้นเลยครับ ขยับละ1ช่อง จริงๆผมอยากทำอันนี้ให้มันเต็มเลเวล 10อะแล้วอย่างน้อยๆผมจะได้เปลี่ยนตัวออฟแมวของชิ้นหนึ่งก่อนดูซิช่องเดียวนี่แหละ ผมจะไม่เปลี่ยนช่องอื่นแล้วนะ
Okay.
ผมจะลองดูว่าช่องนี้มันจะขึ้นเป็นเลเวล 8 ให้ไหม จนหมดเหลืออีก 6 ครั้งนะฮะ 6โอ้มาขึ้นครั้งที่ 6 ครั้งสุดท้ายให้200 กว่าชิ้นครับ ขึ้นมาให้ 2 ช่องด้านบน และอันนี้ขึ้นมาให้กี่อันนะอันเดียวช่องเดียวหรือ 2 ช่องเหมือนกัน โอ้แต่ชิ้นนี้หดโหดจุกๆเลยครับ 200 กว่าชิ้น 200 ชิ้นมีไม่ถึงมีแค่ 146อ่ะงั้นผมทำอีกผมซื้ออีก100 ชิ้นนะ วันนี้ผมอยากจะทำของชิ้นเนี้ยให้เป็นเลเวล
Okay.
10 หมดนะฮะทั้ง 3 ชิ้นเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปเปลี่ยน stat กับไอตัวเกราะโอดินที่เป็นของ Off p o n t e l a เดิมนะครับก็เลยจะขอยื้ออีกสักหน่อยหนึ่งมาดู100 ชิ้นโอเคได้เลเวล 10 แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ตรง stat ต้อง re stat แต่ตอนนี้ขอให้มันขึ้นเป็นเลเวล 10 ทั้ง 3 ช่องก่อนนะ จะได้ไหมช่องสุดท้ายมันจะให้ผมไหม ขึ้นเลเวล 9 ให้หน่อยมารีอันนี้ก่อนแล้วกันได้ luck ก็ยังดี ผมขอมาทำชิ้นนี้แล้วกันจากของที่เหลืออ่ะมันยังพอมีโอกาสได้คุ้มค่าซะหน่อยหนึ่งนะครับขอทำชิ้นนี้ดูซิจะขึ้นเป็นเลเวล
Okay.
3 ให้ไหมโอเคขึ้นเดี๋ยวขอไล่ทำไอ้พวกขึ้นเป็นเลเวลก่อนเนาะ ได้แต่ร้องโอ้โหอื้อหือจริงๆไม่รู้มันจะแบบยากไปบทจะให้ก็ให้ทีสุดท้าย โอเคมาให้ทีสุดท้ายวันนี้ใช้ไปทั้งหมดประมาณ300กว่าชิ้นนะครับเทียบกับเลเวลที่ได้ขึ้นมาผมไม่บอกแล้วกันเนาะว่าคุ้มไม่คุ้มในความรู้สึกบางทีมันพูดยากเพชรคริสตัลตอนก่อนจะกดรู้สึกผมจะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่2ล้านได้มั้งก็ใช้ไปหมดเลยส่วนเพชรฟ้าเมื่อกี้กดเพิ่มไปอีกประมาณ 140,000นะครับตัวเกราะเนี่ยได้เป็นเลเวล10 2ช่องนะครับส่วนช่องแรกเนี่ยจากเลเวล7ขึ้นมาเป็นเลเวล8เนาะรองเท้าก็ได้เป็นเลเวล4ทั้งหมด3ช่องนะครับวันนี้มาตีให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะก็เหมือนเดิมยังไงใครที่มาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยจนเกินจะทนไหวแล้ว